สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ ในปีพุทธศักราช 2568 ครึ่งปีแรกนะคะ 6 เดือนแรกมกราไปจนถึงมิถุนาค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงภาพรวมแล้วเราจะไปเจาะสิ่งที่เรียกว่าเหตุการณ์สำคัญหรือเรื่องราวสำคัญจนครบ 6 เดือนค่ะ เอาละค่ะ อยากจะบอกแบบนี้นะคะ คลิปการพยากรณ์ในช่วงครึ่งปีแรก เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้นยินดีต้อนรับสู่เรื่องราวของความเชื่อค่ะ กับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ เข้าสู่ปีวอกกันแล้วนะคะ คนที่เกิดปีนักษัตรวอกหรือลิงนะคะ วันนี้มาดูภาพรวมดวงชะตาของคุณในช่วงครึ่งปีแรก เอาแบบภาพรวมๆก่อนนะคะ ในช่วงของครึ่งปีแรกนี้นะคะ ชาวนักษัตรวอกนะกำลังใจต้องสร้างตั้งแต่ต้นปีนะคะ แนะนำว่าสร้างกำลังใจแล้วก็ตั้งเป้าหมายชีวิตได้เลยนะคะ อย่าบางคนเนี่ยชอบไปคิดถึงพลังงานบวกเนาะชอบไปย่อท้อต่ออุปสรรคเพียงเล็กๆน้อยๆนะคะ บางทีเริ่มต้น เดือนใหม่ในช่วงของปี 2568 มกราเข้ามาเนี่ยนักษัตรวอกเนี่ยจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าพอมีอุปสรรคปุ๊บ จะพยายามหลีกหรือเก็บไว้ก่อนแล้วค่อยมาทำนะคะ ดังนั้นมีอุปสรรคอะไรมีงานยากอะไรให้ถือว่าเรามีศักยภาพนะลุยไปเลยค่ะ ลุยมันจะได้จบจบจบไปงานไปนะคะ และทุกอย่างจะราบรื่นสมบูรณ์เขาเรียกว่าไม่ดินพอกหางหมูเนาะทุกอย่างจะแล้วเสร็จนะคะ อยากแนะนำว่าแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรให้เคลียร์ให้จบ และให้มันจบไวๆก่อนเวลาก่อน deadline จะดีที่สุดนะคะ เราจะไม่นิ่งเราจะไม่ปล่อยอะไรอีกแล้วนะคะ ปีนี้เป็นปีที่เราจะทั้งเดินหน้าแล้วก็ตั้งรับนะคะ ในภาพรวมของการงานนะคะ บางครั้งผู้ใหญ่แนะนำอะไรก็ลองเอามาทบทวนหรือลองมาคิดดูบางทีคำแนะนำของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็อาจจะส่งผลให้เรามีหน้าที่การงานการเจริญเขาเรียกว่าการเจริญในหน้าที่การงานที่ค่อนข้างดี หรือการก้าวกระโดดในตำแหน่งหน้าที่ก็จะดีมากๆ เพราะดวงผู้ใหญ่จะมีเกณฑ์เข้ามาเป็นดวงอุปถัมภ์นะคะ พาคุณไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นด้วยการโปรโมทจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ งานที่ทำในช่วงภาพรวมในครึ่งปีนี้ส่วนใหญ่จะอาศัยระยะเวลาหรือจะมีเรื่องของระยะเวลาเข้ามาเกี่ยวพันเสร็จก่อนเวลาดีที่สุดแต่ต้องดีและก็รอบคอบนะคะ ทีนี้ ถ้าถามว่าเรื่องงานแบบไหนดีกว่ากันเดี๋ยวเราไปเจาะทีละเดือนเนาะส่วนด้านการเงินนะคะ สถานการณ์ภาพรวมๆ6เดือนแรกนะคะ ยังไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่นะคะ จะมีเกณฑ์รายจ่ายตาม ตามสมควรนะคะ แม้ว่าคุณจะรอบคอบกับรายจ่ายวางแผนแล้วก็ตาม มักจะมีรายจ่ายแบบเร่งด่วนนะคะ ที่จำเป็นต้องจ่ายออกไปก่อน นอกเหนือจากสิ่งที่คุณคาดการเอาไว้ และคุณก็ยังรู้สึกไม่อยากสร้างภาระ แต่มันจำเป็นต้องจ่าย อาจจะมีเรื่องรายจ่ายที่เกิดขึ้น ในเรื่องของการเดินทางหรือแม้กระทั่งรายจ่ายที่เกี่ยวกับบุตรบริวารนะคะ ส่วนภาพรวมความรักค่ะ คนโสดนะคะ มีเกณฑ์พบเจอเนื้อคู่นะ ส่วนคนรักนะ ที่เป็นคู่รักมีเกณฑ์ที่จะมั่นคงในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่มากขึ้นนะ ส่วนคู่แต่งงานมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ค่ะ และอาจจะได้รับข่าวดีหรือว่าเกี่ยวชื่อเสียงหรือว่าผลการเรียนที่ดีจากบุตรหลานด้วย สุขภาพโดยรวมนะคะ ช่วง 6 เดือนแรก ถ้าในภาพรวมของชาวนักษัตรวอกเนี่ย ด้านสุขภาพอยู่ในเกณฑ์ดีนะ เพียงแต่ว่าอย่าใจลอยเวลาขับรถขับราเท่านั้น แต่โดยรวมสุขภาพอยู่ในเกณฑ์ดี ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ก็มีเกณฑ์ทุเลาเบาบางนะคะ หรือได้พบยาที่ดี ได้พบคุณหมอที่ดีนะคะ วิธีการทำบุญหนุนดวงชะตาประจำช่วงครึ่งปีแรกของนักษัตรวอกนะคะ แนะนำว่าถ้าอยากให้บังเกิดความราบรื่นและมีความคล่องตัว จริงๆแล้วไม่ต้องเริ่มจากตรงไหนไกลค่ะ ให้คุณทำความสะอาดหิ้งพระนะ ทำความสะอาดหิ้งพระ บ้านใครมีศาลพระภูมิ ทำความสะอาดผ่าศาลพระภูมิ ทาสีใหม่ให้ดูสวยงามนะคะ บ้านใครตั้งติจูเอียะก็ทำความสะอาดให้เขาเรียกว่าให้ดูใหม่กริบเลย อันนี้แหละค่ะ คือดีที่สุดสำหรับพวกคุณแล้วนะคะ หรือถ้าอยากจะทำบุญก็ทำบุญตามที่สมควรที่เราชอบนะคะ แล้วทำให้เราเบิกบานใจ ทีนี้เรามาเจาะดวงกันค่ะ นักษัตรวอก เรามาเจาะมาทีละเดือนกันดีกว่า ในภาพรวมของเดือนมกราต้องยอมรับว่าเป็นจุดที่เรียกว่าอาจจะมีอุปสรรคหน่อยนะคะ ในช่วงของการเปลี่ยนหรือว่าการโยกย้ายดวงการงานกระทันหัน การตกงานกระทันหันจุดอิ่มตัวของความรู้สึกเบื่อหน่ายงานแล้วอยากจะออกไปเพื่อเป็นเขาเรียกว่าฟรีแลนซ์หรือประกอบอาชีพอิสระจะค่อนข้างมีสูง ช่วงเดือนมกราเป็นเดือนที่ใจเราแปรปรวนเยอะมากๆนะคะ แนะนำนะ มันยังเป็นเดือนที่ยังอยู่ในเดือนของการเฉลิมฉลองเนาะ ต้นปียัง happy อะไรนะ <laughs> ไม่ใช่ happy birthday ยังปีใหม่อยู่เลย คุณรู้ใช่ไหมคะว่าพอปลายเดือนเนี่ยค่ะ ในเดือนมกราเลยนะคะ ตรุษจีนนี้ปีนี้มาไว เอาเฉลิมฉลองกันอีกแล้ว เฉลิมฉลอง เขาเรียกว่าปีใหม่แบบฝรั่งและปีใหม่แบบจีนมาในเดือนเดียวกันนะ ดังนั้น ก็พักแล้วก็ชาร์จแบตดีๆนะ สูดลมหายใจเข้าปอด อยากเที่ยวไหนไป อยากทำอะไรทำ แล้วอย่าหุนหันพลันแล่นในการรู้สึกเมื่อเรารู้สึกอึดอัดแล้วอยากออกจากงานแล้วออกเลย อย่านะ คนทำงานราชการทำไปก่อนนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ควรอยู่นิ่งๆ อย่าเพิ่งหุนหันพลันแล่นหรือใจร้อน ในการที่จะออกจากงานโดยที่ไม่มีงานอะไรรองรับ เดี๋ยวจะตกงานยาวนะ เดือนมกราเป็นเดือนที่ไม่ค่อยดีในภาพรวมของดวงการงาน เขาเรียกว่าจุดอิ่มตัวไปทุกเรื่อง ยังเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งยังไม่อยากทำงานนะคะ ยังเป็นอารมณ์นี้อยู่นะ ก็เป็นเดือนที่ยังไม่ควรที่จะขยับขยายหรือว่าเปิดห้างร้านสักเท่าไหร่นะคะ พอเข้าสู่เดือน2ค่ะ เดือนกุมภาแหมเดือนนี้จิตใจกลับมาฮึกเหิมและตีกองชัยและ สะบัดธงชัยพร้อมที่จะเขาเรียกว่า ทำงานอย่างมีกำลังวังชาแล้วนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่เหมือนคุณนับหนึ่งเริ่มต้นด้วยซ้ำไปนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีกำลังใจในการทำงาน มีเกณฑ์ฮึดสู้ มีความสุขที่สร้างด้วยตัวของคุณเอง เช่น เริ่มมีความสุขจัดโต๊ะทำงานใหม่ จัดมุมโต๊ะทำงานให้ดูเหมือนกับว่าเป็นโลกส่วนตัว หรือว่าเป็นมุมที่ทำงานไปด้วย แล้วก็สบายหูสบายตาไปด้วยนะคะ บางคนก็จะมีความสุขกับการทำงานฟรีแลนซ์ โดยที่ใช้บ้านของตัวเอง ใช้ห้องพัก ใช้ห้องคอนโด เหมือนจัดเหมือนโฮมออฟฟิศอยู่กับบ้าน จัดให้ดูสวยงามและทำคอนเทนต์ไปในตัว ก็ยอดเยี่ยมค่ะ บางคนก็เลือกที่จะทำธุรกิจอยู่กับบ้าน เริ่มมีปลูกผักปลูกสวนในพื้นที่ ต่อให้เป็นพื้นที่เล็กพื้นที่กว้างขวาง คุณก็อยากจะเหมือนบันดาลหรือว่า ทำบ้านทำห้องให้เป็นบรรยากาศที่ดีสำหรับคนที่ใช้บ้านหรือใช้ห้องเป็นแหล่งทำงานออนไลน์หรือว่าพาสไทม์หรือเป็นทำงานแบบ เขาเรียกฟรีแลนซ์นะคะ ภาพรวมเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่คุณมีกำลังใจดีค่ะ เลข9อยู่ตกฐานของคุณ นั่นหมายถึงพร้อมที่จะก้าวหน้า ไม่ว่าจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา หรือโอกาสอะไรที่เข้ามาคุณมีกำลังใจที่จะทำไว้หมดเลยนะคะ ถือว่าดีค่ะ และในช่วงของกุมภาเนี่ย อาจจะมีดวงเกณฑ์นะคะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ในการซื้อบ้านใหม่นะ ตกแต่งบ้านต่อเติมบ้านนะคะ รวมถึงก็อาจจะมีเรื่องของธุรกิจที่เด่นๆ เช่นเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ สมุนไพรนะคะ หรือ กิจการที่เป็นธุรกิจ เขาเรียกว่ากงสีนะ เกี่ยวกับพืชพันธุ์ธัญญาหารนะคะ การแปรรูปนะคะ ก็มีเกณฑ์จะไปในทิศทางที่ดี รวมถึงนะคะ คุณอาจจะได้เขาเรียกว่าอนุเคราะห์นะคะ เลี้ยงดูสัตว์นะ หรืออาจจะมีการ มีสัตว์มีสมาชิกใหม่เป็นน้องหมาน้องแมวแล้วแต่เลย เป็นสัตว์ชนิดไหนก็ตาม มีอาจจะ บางชนิดก็โซซัดโซเซมาพึ่งใบบุญคุณเนาะ บางสัตว์เนี่ยคุณก็ตั้งใจเลี้ยงเขาด้วยการไปอนุเคราะห์มาเองนะคะ มีเกณฑ์เกิดขึ้นนะคะ ความรักเด่นด้วยนะคะ ในเดือนนี้ถือว่ากุมภาดีมากๆสำหรับคุณค่ะ มีนาก็ยังดีอยู่นะคะ มีนาเป็นช่วงของคนที่เก่งด้านพรสวรรค์ พรแสวงเดือนเนี้ย เดือนมีนาเนี้ยจะปัง จะมีชื่อเสียงนะคะ คุณเล่นกีตาร์ คุณสร้างช่องแล้วทำคอนเทนต์กีตาร์ คุณเล่นเปียโน สร้างช่องทำคอนเทนต์เปียโน คืออะไรก็ตามที่มาจากพรสวรรค์และพรแสวง คนที่ทำงานวงการดนตรีจะค่อนข้างดังหรือว่าพลิกชีวิตหรือว่ามีชื่อเสียงนะคะ มีงานมีอีเวนต์นักร้องดีเจก็จะเป็นช่วงของเดือนมีนา เดือนมีนาเป็นเดือนที่ดีมากๆค่ะ ความสุขความสมหวัง ความชื่นมื่นกำลังใจที่ดี และเดือนนี้นะคะ มีนาเป็นเดือนที่ถ้าจะพบรักก็จะพบรักเดือนกุมภาและเดือนมีนาด้วยนะคะ ภาพรวมการเงินนะคะ ถ้าถามว่ามกรากุมภามีนาเดือนไหนเด่นที่สุด ต้องยอมรับว่าการเงินจังเป็นรายจ่ายหมุนเวียนอยู่ค่ะ ตกแต่งต่อเติมซ่อมแซม ซื้อ อุปกรณ์ใหม่ ซื้อเครื่องดนตรีใหม่นะคะ ก็ยังคงต้องใช้เงินเพื่อความสุขอยู่ เพราะฉะนั้นการเงินจะเป็นพลังงานของรายจ่ายค่ะ พอเข้าสู่เดือนเมษาค่ะ เป็นเดือนแห่งการแข่งขัน การทดสอบได้รับงานใหม่ๆ และเจ้านายก็กดดันและคาดหวังให้เราทำงานนั้นออกมาสำเร็จ เป็นตัวแทนไปสอบหรือคุณไปสอบเอง มีการสอบการแข่งขัน มีการวัดระดับความรู้ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เมษาเป็นเดือนแห่งการแข่งขันและลงสนามอย่างแท้จริงนะคะ ข้าราชการนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ นักเรียนนักศึกษานะคะ เมษาเป็นเดือนที่เครียด เครียดเกี่ยวกับการสอบ เครียดกับการแข่งขัน เครียดกับยอดขาย ต้องแข่งกับตัวเอง ต้องแข่งกับคู่แข่ง รวมทั้งธุรกิจทุกประเภท ที่มีคู่แข่งในสินค้ากลุ่มเดียวกัน คือเป็นเดือนแห่งการแข่งขัน ต้องสู้ค่ะ พลิก เขาเรียกว่าต้องสร้าง แรงจูงใจ สร้างโปรโมชั่นนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ เครียดพอสมควรนะ พอเข้าสู่เดือนพฤษภาเป็นเดือนเนื้อคู่ค่ะ โดดเด่นที่พลังงานเนื้อคู่นะคะ ชาวนักษัตรวอกอาจจะพบเจอเนื้อคู่ในเดือนนี้นะคะ หรืออาจจะได้รับข่าวดีในคู่รักคู่แต่งงานว่าจะมีเกณฑ์การตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะ รวมถึงได้รับข่าวดีเกี่ยวกับบุตรบริวารนำพาข่าวดีความชื่นมื่นมาให้นะคะ ต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไม่ว่าจะเป็นสัตว์นะคะ ก็จะเข้ามาอยู่ในครอบครัวของคุณอย่างอบอุ่นนะคะเกณฑ์การแต่งงานเดือนนี้ก็โดดเด่น เกณฑ์มีความรักนะคะ เป็นภาพรวมพลังงานความรักที่โดดเด่นค่ะ พอเข้าสู่เดือนมิถุนาเป็นเดือนแห่งการทำบุญใหญ่ค่ะ คุณอาจจะกลายเป็นคนที่ไปเป็นจิตอาสาหรือได้ทำบุญใหญ่ หรือได้ไปช่วยเหลือสังคม หรือแม้กระทั่งนะคะ เป็นเดือนที่คุณเหมือนเสียสละเป็นผู้ให้อ่ะค่ะ ก็จะมีคนมาพึ่งพิงคุณนะ มาขอความช่วยเหลือคุณน่ะ เป็นเดือนที่คุณจะ มีแต่คนวิ่งเข้าหาขอความช่วยเหลือ ทีนี้คุณจะต้องหัด คุณเป็นคนเสียสละคุณใจดี แต่คุณต้องปฏิเสธคนให้เป็น ไม่งั้นคุณจะกลายเป็นสะพาน ให้ทุกคนก้าวข้ามผ่านไปแล้วตัวเองจะหมดแรงนะคะ ดังนั้น ใครจะมาหยิบยืมเงินนะคะ ใครจะมาทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจ ใครจะมาขอความช่วยเหลือเรา ใครจะมาขอคำแนะนำจากเรา มักจะมาในเดือนมิถุนายนนะคะจะมกรากับมิถุนาเพราะฉะนั้นจะมีเรื่องของความ จำเป็นจำใจและจำยอมเกิดขึ้นนะคะอ่ะปฏิเสธให้เป็นแล้วกันทีนี้เรามาดูภาพรวมถ้าให้เน้นโชคลาภจริงๆอ่ะดวงโชคลาภของคุณน่ะนะคะถ้าเด่นที่สุดอ่ะก็น่าจะเป็นเดือนพฤษภานะคะเดือนโชคลาภเด่นที่สุดนะคะเดือนของการทำธุรกิจการค้าที่เด่นที่สุดนะคะจะเป็นเดือนกุมภาและเดือนมีนานะคะเดือนที่เรามาระวังการตกงานจุดอิ่มตัวก็คือเดือนมกรานะคะจุดเปลี่ยนการแข่งขันการสอบการวัดระดับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะอยู่ที่เมษาและก็เครียดมากๆด้วยนะคะนี่คือภาพรวมดวงของคุณนะคะ ฟังไว้พอเป็นแนวทางค่ะใช้วิจารณญาณนะคะบางทีจะสมพงษ์สัมพันธ์มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับฐานดวงแต่ละคนด้วยก็เลยอยากจะบอกว่ามันเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนมีกำลังใจที่ดีในการเริ่มต้นในการเปิดฤกษ์เปิดชัยเปิดปีสร้างพลังงานบวกสร้างกำลังใจเลขสำคัญของคุณคือเลข9คุณจะต้องก้าวหน้าคิดอะไรก็วางแผนเลยมกรายังไม่อยากวางแผนไม่เป็นไรเริ่มกุมภานะคะแต่อย่าเริ่มหลังจากนี้มันจะสายเกินไปนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ